ธรรมะสัญจร วันนี้ ก็ เดี๋ยวมันเข้ามาในบ้าน โยมเสียงน้ำปิดได้ไหม ในก๊อกน้ำปิดได้ไหมเสียงมันดังรั่ว นี่ป่วยเหรอ เดี๋ยวเอาไม้ใส่นิด
แม่โทษนะคะ
แกป่วยเนอะ เดี๋ยวทุกคนไปอยู่ เอาเก้าอี้มานี่ เก้าอี้มานี่ เอา เราไม่อยู่ฝั่ง อยู่กี่คนกันตอนนี้
ตอนอยู่สองคนตอนนี้ มีหลานมาเฝ้าคน มันก็เอาไม่ไหวลูกมา
เป็นอะไรตอนนี้เนี่ย
น้ำท่วมปอดโรคหัวใจความดันไขมันเบาหวานหมดทุกอย่างอะ
อ๋อ ครบเซตเลยเนาะ แพ็คเป็นแพ็กเกจมาเลย
หมดทุกอย่าง
เป็นมานานหรือยัง
โอ้หลายปีแล้ว
เหรอ หลายปีแล้ว
ไม่เป็นอยู่สามโรคกันแล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่เป็นอยู่แค่สามโรคกันแล้วเนี่ย
โอ้ แล้วลุกขึ้นเดินไหวไหมตอนนี้
ไม่อะ
ไม่ไหว
โอ้ยเจ็บ
เจ็บ
เป็นแผลกดทับ
กดทับที่ไหน
ที่ก้นนะคะ
เหรอเป็นแผลเลยเหรอ
จ้ะ
ตอนนี้ลุกเดินก็ไม่ไหวแล้ว ก็นั่งกับนอนเท่านั้นเอง
ขับเตียงมายังไม่ได้ไปนอนเลย
แล้ว เวลาจะถ่ายทำไง
ก็ไหลลงข้างหลังเอา ให้หลานอุ้ม
นั่งกระโถนหรือเปล่าหรือต้องไปห้องน้ำ
กระโถนยังไม่มีเลยยังไม่มีตังค์ซื้อเลย
กระโถนเหรอมันมีแบบเป็นรถเป็นแบบ
แบบโรงพยาบาลเลยก็
เหรอ จะเอาไหมเดี๋ยวจะเอาเงินให้ซื้อ
เอาสิคะ
เนาะ
ไม่มีอะไรแต่ตอนนี้ตังค์ บาทยังไม่มีเลยหลวงพ่อ
นะ แล้ว
ไอ้นั่นเลี้ยงลูกมันนมอะ งานก็ไม่ได้ทำโดนพวกอายัดบัตรเอา
อ๋อสรุปแล้ว มีหลานมาอยู่กับโยม หลาน
ก็มีคนลูกหลานชายแต่คนหนึ่งดูตลอด
อ๋อ รายรับล่ะ
ไม่มีเลย
เอาแล้วใช้จ่ายยังไง
ก็อยู่อย่างนี้อดอยากใครให้มาก็เอา
จะลงมีเด็กอยู่ด้วย
อันนี้เด็กลูกของลูกหลานสาว
ของลูกหลานสาว
ลูกตัวเองก็ไม่มีหรอก หลานตายลูกตายไปแล้ว
อ๋อลูกตายไปแล้ว เหนื่อยไหมเนี่ย เหนื่อยกายเหนื่อยใจหรือเหนื่อยชีวิต
ทุกอย่างเลย
นะ
ไม่เคยเป็นอย่างนี้ เป็นมา3-4-5 ปีแล้วเนี่ย
เมื่อกี้อายุเท่าไหร่นะที่
เพิ่ง59เอง
59เหรอ
นะ
อ๋อ แล้วอะไรนี่เป็นตุ่ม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 พองพอง
มันบวมอ่ะ
บวมบวม โยมเป็นโรคอะไรบ้างนะเมื่อกี้บอก
ไม่เป็นแต่เอดส์มะเร็ง
<laughs> ไม่เป็นแต่เอดส์มะเร็ง
นะ แค่นั้นแหละนอกนั้นเป็นหมดวัณโรคก็ไม่เป็น
นอกนี้ ไตเป็นด้วยไหม
นอกนั้น เอาหมด
ไตด้วยเหรอ
ไปหมดเลย
สะสมโรคเลยเนี่ยเป็นธนาคารเหรอ
เอามาหมดแล้วคนอื่นเราไม่ได้แล้ว
แล้วสามีล่ะ
โตตายตั้งนานแล้ว
โอ้อายุ59แต่สามีตายไปแล้ว
ตายไปตอนนั้นอายุเท่าไหร่ ตายเพิ่งตายไปกี่ปีเองไป
แล้วทำไมถึงตาย
ตายไป2 ปี
นะแล้วทำไมถึงตาย
ก็เป็นอัมพฤกษ์นี่แหละ
โอ้เป็นแต่ยังหนุ่มๆเหมือนกัน
อาชีพทำอะไร
แล้วอยู่ตอนสาวๆสามีหนุ่มๆทำงานอะไรกัน
ฮะ
ตอนหนุ่มตอนสาวทำงานอะไรกัน
แฟนทำบริษัทแก่งคอยแต่หนูไม่ได้ทำ
อ๋อ แล้วแฟนมาเป็นอัมพฤกษ์
แฟนเป็นมาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเอียงไปข้างนึงไง
เป็นนานไหมถึงเสีย
ก็เป็นอยู่2-3 ปีแล้วไปเนาะ
2-3 ปีแล้วก็เสีย แล้วโยมก็มาเป็นก่อนแฟนหรือว่า
เป็นที่หลังเนี่ยตอนแรกก็ดูเขาได้อยู่เลย
เป็นที่ไหน อ๋อ
เป็นนี่แหละเป็นนิดๆหน่อยๆไง นึกว่ามันจะไม่ถึงขนาดนี้
จะคิดว่าสาเหตุอะไรที่โยมโรครุมเร้าขนาดนี้ เพ
โรคไตก็เป็น
ราะอะไรสาเหตุรู้ไหม
ไม่รู้สิ เขาบอกว่าไตนี่มันเกี่ยวกับพวก เป็นเบาหวานมากสูงมาก
อ๋อ แล้วเบาหวานมันเกิดจากอะไรอีกทีนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกนะ
มีโยมมีความเครียดเยอะไหม
ก็ มีที่โรงเรียนไม่มีกินนี่แหละ แล้วก็จะได้เงินเดือนคนแก่ก็ต้องนู่น70นู่น
อ๋อตอนนี้59 70เหรอ
จ้ะ
ตอนนี้58
58ย่าง59 ก็เขาทำเรื่องไว้แล้วเนี่ยแต่ไม่รู้จะได้รับหรือเปล่าหรอกว่า
ตกลงโยมรอความหวังแค่เงินคนชราเหรอตอนนี้
มันก็มีหวังมั่งแหละแต่ว่ามันก็หวังแบบ ลมแรงๆอ่ะ
และค่าน้ำค่าไฟใครเป็นคน
ก็หลานมันช่วยมั่งอ่ะ
หา หลาน และหลานก็ทำงานอะไร
แล้วก็จะโดนตัดหม้อแล้วนะ
อ๋อ
ทำไมเสียแพงกันก็ไม่รู้อะไรก็ไม่ค่อยมีเสียตั้ง500 600
และข้าวกับข้าวเอาอะไรมาซื้อกินกันล่ะ
ข้าวกันเนี่ยซื้อกินเป็นโลเนี่ยหมดตา
อ๋อซื้ออ๋อนี่เป็นถุงกิโลนี่เหรอ อ๋อนี่อ๋อซื้อทีละกิโล
ไม่มีตังค์
ไหนหยิบมาดูดิ อ๋อเวลาซื้ออย่างนี้เหรออันนี้มันกี่กิโลอย่างนี้
โลหนึ่งมั้ง
เหรอ
โลหนึ่ง
อ๋อ
กล้วยนี่เขาก็ให้มาแล้วเขาก็ให้มาไม่มีตังค์ซื้อหรอก
เพราะเรารู้แต่ว่าซื้อ เป็นถุงหนึ่งใช่ไหม5 กิโลหรือถังหนึ่ง15 กิโลอันนี้เขาขายย่อยเป็นถุง อ๋อ
อยากมีอะไรอยากมีข้าวอยากมีพวกเครื่องครัวให้หลานได้ทำกินกันนั่นแหละ ทำให้เรากินด้วยไง อันนี้มันไม่มีอะไรเลย
อ๋อที่บอกหลานคือเป็นหลาน
ผู้ชายเนี่ย
หลานชาย อ๋อเขามาเลี้ยงลูกเขา
อันนี้มันดูมันมาจากนู่นไงเลี้ยงหลาน
แล้ว แม่เขาล่ะแม่
ก็คนเมื่อกี้เนี่ยอ้วนๆอ่ะ
เด็กนะอ๋อแล้ว ใครได้ทำงานกัน
ยังเลยแล้วก็โดนแล้วก็ยัดบัตร
อ๋อยังไม่ได้ทำงาน
ไม่ได้ทำเลย
ทำไมอ่ะ
เอาโดนเขายัดบัตรทำได้ก็เงินเดือนเข้าไม่ได้
โดนอายัดบัตร
โดนพวกอะไรก็เรียกอะไรอะเรียกไม่รู้บอกเขาหรอก
ตกลงค่าไฟก็จะไม่ค่อยมีที่จะจ่าย
อันนี้เราในค่าน้ำก็กี่เดือนแล้วไม่รู้เนี่ย
เหรอ
ก็จะมาตัดอยู่แล้วเนี่ย
เอาสมมติถ้าได้เงินมาจะไปทำอะไรก่อนสมมติว่ามีเงินหมื่นแล้วเอา
จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
แล้วอะไรอีก
เก็บไว้กิน
เก็บไว้กิน
คืออยู่คือยากินเล็กๆน้อยๆ
และชีวิตยังต้องการหวังอะไรอีกไหมตอนนี้ ความหวัง
ความหวังอะ ไม่มีหวังอะไรหรอกมาหวังอยากจะมีเงินใช้เขาเนี่ย
ก็หวังแค่
กี่ปีมาไม่เคยจับเงินเลยเนี่ย ตั้งแต่แฟนตายอ่ะ
และการอยู่อย่างนี้เห็นทุกข์ไหม
ฮะ
เห็นทุกข์ไหม
ไม่รู้
ชีวิตอยู่แบบนี้ เห็นทุกข์ก็ยังว่าทุกข์มันบีบคั้นเรายังไง เห็นไหม
นะ ไม่เข้าใจอ่ะ
อย่างนี้มีสภาพทุกข์ไหมเอาง่ายๆคำนี้
ทุกข์มากเลยอ่ะ
อ๋อ ทุกข์เกิดจากอะไรสำหรับโยมตอนนี้
อยากให้หายบ่อย
อ๋อ หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
แล้วไม่มีคนดูแลไม่มีคนเอาไปรักษา ลูกก็ไม่มีของหลานก็ไม่มีของ หยุดไปก็ผัวมันก็ทำงานรายวันเอง
อ๋อเท่ากับ
สระบุรีก็ไปผ่าตัดหัวใจกันยังไม่ได้ไปเลย แต่เรื่องหัวใจตีบเลย
เหนื่อยนะ
เหนื่อย
เหนื่อยกายหรือเหนื่อยใจหรือเหนื่อยสองอย่าง
เหนื่อยหมดเลยหลวงตา
นะ อยากจะพักหรือยัง
ไม่เป็นไรคุยได้
<laughs> อยาก
ก็อยากคุยกับหลวงตานั่นแหละ
ถ้า ตอนนี้เรามีกำลังใจที่จะอยู่ไหมทุกวันนี้
ถ้า
มีกำลังใจที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ไหม
ใช่หลวงตาองค์นั้นป่ะเนี่ย
องค์ไหน
องค์ที่เคยเห็นในโทรทัศน์เนี่ย
ใช่
โอ้ยอาจารย์ เนี่ยหลวงตาองค์นั้นนะลูก
นี่แหละ
องค์ที่ว่ายายบอกว่ายายอยากให้มาหาน่ะ เคยขอไปทีน่ะ
เหรอ
ว่าหลวงตามาดูมั่ง
อืม
เคยอะไรนะก็เรียกอะไรนะ ที่ในโทรศัพท์อ่ะ
ธรรมสัญจร
แต่เพลงหาหลวงตาอยู่ ก็มีคนตอบอยู่เหมือนกันเนี่ย แล้วทำไมเจอหนุ่มกว่าเก่าอ่ะ
คนละองค์แล้วมั้งท่านหนุ่มกับเก่าเนี่ย
หนุ่มกว่าเก่าอ่ะ
แล้ว
เดียวกัน
ฮะ
เออ
องค์เดียวกัน
องค์เดียวกันนะ
เขาสัญจรองค์เดียวกัน
ในโทรศัพท์แก่ๆอ่ะ
ว่าดูทีวีจะแก่
อ๋อ ส่วนใหญ่เขาก็พูดกันอย่างนั้น
โอ้
ทีวีจะแก่
นะ
ว่าเวลาถ่ายออกไป ดูแก่
ยังถ่ายยิ่งหนุ่มเหรอหรือถ่ายยิ่งแก่
แต่ เวลาดูจริงๆก็บอกองค์ยังดูหนุ่มอยู่เลย
หนูมีบุญเนี่ยนะหลวงพ่อมาหาได้นะ หนูนึกว่าจะไม่ได้เจอแล้ว
เนี่ยก็ยังเป็นความหวังของญาติโยมอยู่นะ
ฮะ
แต่มาก็ยังเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆของญาติของโยมอยู่
ใช่ ยังมีบุญอยู่
เดี๋ยว
นึกว่าจะตายก่อนหลวงพ่อมาแล้ว
ให้โยม เก็บไว้ใช้ โลกเต็มหมดเลยนะเอา
เนื้อเมื่อกี้แข็งปึ๊กเลย
เดี๋ยวให้โยมสัก40,000ไป ได้เงินไป40,000นะ
จ้ะ
เก็บไว้ใช้
แล้วก็เนี่ยบ้านก็จะโดนไล่มาอะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรค่อยว่ากันอนาคตเรื่องอนาคตไป
อนาคตเอาไว้ก่อน
คิดมากแล้วมัน
ตอนนี้น่ากินนะ
ปัจจุบันมันก็ทุกข์เปล่าๆเอาอนากินไว้ก่อนใช่
ตอนนี้น่ากินไว้ก่อน
เอา
อยากกินอะไรก็ไม่ได้กินหรอกตาเอ้ย เห็นเขากินกันก็ไม่ได้กินสักที
วันนี้ได้กินแล้วเอา40,000
หลวงพ่อให้40,000
เอาวิทยุมา ให้ประพาสวิทยุมา จะได้ อันนี้จะมาช่วยทางกายแล้วนะเดี๋ยวจะให้ชี้ทาง จิตบ้าง
เปื้อนป่ะหนู
ฮะ
บ้านเปื้อนป่ะ
ไม่เป็นไร ตอนนี้โยมต้องเจริญสติหัดกำหนด
โอ้ย
กำหนดอยู่ในจิตว่าพุทโธ ทำความระลึกสติแปลว่าระลึกระลึกอยู่ข้างในว่าพุทโธ
หลวงตายังอุตส่าห์มาหาเนาะ หลวงตารู้ได้ไง
ก็เดามาเรื่อยมั่วไปเรื่อย ถามไปเยอะแล้ววันนี้
ได้พระเจ้ายัง
ก็เลยมาเจอโยมโดยบังเอิญ ก็เลาะไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาไปแล้วหายังไม่เจอกูสร้างกูสงเพิ่งมาเจอเนี่ย
ดีใจจัง ได้เจอ ไม่เคยนึกถึงก็ได้เจอเลยเนี่ย
นี่ความ
เห็น ไม่ร้อยหลับ
ทุกข์ของคนโยมแต่มาถึงยังหยุดไม่ได้ไง พอมาทีก็ได้ซับน้ำตา น้ำเวลามันท่วมมันไม่ใช่ท่วมเฉพาะพื้นนะบางที
หนึ่งดียังมีบุญอยู่หน่อย ให้หลวงตามา
ไม่รู้มีบวมด้วย
บายก็ไม่เสียดายแล้วล่ะ
แต่ยังไงก็ให้มีที่พึ่งก่อนนะถือเอาคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะ
โอ้
โยมอ่านหนังสือออกไหม
ออกเลย
ออกนะเอาโยมไม่ต้องเอาเยอะแต่มา ไม่ได้ประสงค์เยอะนี่โยมอ่านว่าไงก่อน
พุทโธ พุทโธพุทโธ
ต่อไปโยมกำหนดนอนไปก็พุทโธอยู่ในใจ ท่องไปเรื่อยหลับก็พุทโธตื่นก็พุทโธไปเรื่อย เป็นการระลึกถึงการตรัสรู้ของพุทธเจ้าแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทโธนะ
เคยเมื่อก่อนเคยไปบวชชี
ทำไปเรื่อยๆไปบวชที่ไหน
บวชที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม
นะพุทโธไป แล้วก็มีเสียงสวดมนต์ให้ด้วยนะหลวงพ่อนำสวดเอง นะแล้วก็ มีการบรรยายธรรมให้ฟังจะได้รู้ว่าทำไมเกิดมาและเป็นทุกข์ทุกข์อยู่ทำไม ทำไมไม่ไปนิพพานก็จะบอกหมดเลยนะ อ้าวหนังสือหลวงพ่อว่างนี้ เวลาใช้ง่ายๆเสียบปลั๊กไฟนะพอเสียบปั๊บ ก็เปิดเนี่ยเลขหนึ่งธรรมะเช้า เลข2ทำวัดเย็นนอกนี้บรรยายธรรม ถ้าไม่กด ก็จะเทศไปเรื่อยๆ แต่
อืม
จะหาไม่เจอถ้าจะฟังสวดมนต์ต้องกดเลข1
เห็นนะเห็นอธิบายในโทรศัพท์
นี่เสียงหลวงพ่อนะ
อ่า
จะได้หายคิดถึงต่อไป
คิดถึงตั้งนานแล้วหลวงพ่อ นึกว่าจะตายก่อนไม่เจอแล้ว
<laughs>
ยังดีหลวงพ่อยังมาโปรดเลย
ยังมีคน คิดถึงทำไมเยอะเลย
คิดถึงทุกอย่างอยากเห็น พ่อเนี่ย มันจะรู้อย่างเดียวอะ บอกยังไงกูจะได้เจอมั่งเนาะวะ
วันนี้ได้เจอสมใจแล้ว
ไม่นึกไม่ฝันมันจะได้มา
ทีนี้ลองฟังดูนะนี่เป็นธรรมะหลวงพ่อเทศเอง แนวศีลสมาธิปัญญานะ
ก็เป็นช่วง
อย่างน้อยให้มีที่ระลึกก่อนตายจากโลกนี้นะ
ที่ เรา ได้เจริญ
มากันมาเยอะแล้วสิ
จิตต
ฮะ
มากันเยอะไหมนะ
ภาวนา
ลูกศิษย์ตามมาเขาก็มาสร้างบารมีกัน
อืม
ถ้าจะถ่ายทอดให้ฟังว่านั่งยังไง
เนี่ยฟังไปเรื่อยๆนะจะเข้าใจนะ
ก็ฟังดู
เนี่ย ห
ตอนท้ายๆ
ลวงพ่อกดเลขหนึ่งก่อนสวดมนต์กลับไปแล้ว
อืม
จะมีดนตรีก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค้นหาเองได้
แต่ว่าให้กำหนดไปเรื่อยๆพุทโธและถือเอาการตรัสรู้พระเจ้านะภาวนาพุทโธ พุทโธไป เพื่อจิตที่ยังไม่มีสมาธิก็เกิดสมาธิแม้แต่เจ็บจะป่วยก็ตามให้ จิตจดจ่ออยู่กับภาวนาอย่าไปอยู่กับความเจ็บ รู้ไหม อย่าไปยึดกับความเจ็บ ให้เอาสติอยู่กับองค์ภาวนาพุทโธพุทโธไป นะเอาเป็นเบื้องต้นแค่นี้นะ เอาญาติโยม วันที่ 14 ธันวาคม 2568 นะใครจะบวชพระก็ติดต่อที่ 0928930455 อีกวันสองวันจะมาจะปิดรับสมัครนะเพราะว่ากติกาต้องไม่สูบบุหรี่สูบต้องเลิกเลิกไม่ได้ยังไม่ต้องบวช 2ต้องท่องขันนาคด้วยปากเป่า 3ต้องอยู่วัดขั้นต่ำ7 วันดูนิสัยแล้วก็คดีความต้องสิ้นสุด
โอ้
ส่วนใครที่ประสงค์จะบวชก็ไปตรวจสุขภาพด้วยนะว่ามีโรคร้ายแรงไหม แล้วก็ใครไม่มีทุนทรัพย์หรือไม่ประสงค์เป็นเจ้าภาพทางวัดเรามีเจ้าภาพให้นะ
โอ้
ญาติโยม1 นาทีก่อนจะจบโยมเงียบก่อนนะ ก็ ความทุกข์โยม มีหน้าที่อย่างเดียวคือบีบคั้น
นึกว่าไม่ใช่นะองค์อะ
ความทุกข์มีหน้าที่คือบีบคั้นบดขยี้จนกว่ามนุษย์ทนอยู่ไม่ได้ จึงมีคำว่าจากไปแตกไปเสื่อมไปหายไปสลายไป แต่เราก็ต้องเรียนรู้ทุกข์ เพราะทุกข์เนี่ย มีอยู่ทั้งกายแล้วก็ทั้งใจเรากินข้าวก็เพื่อดับทุกข์ เราอาบน้ำก็เพื่อดับทุกข์เราไปนอนก็เพื่อดับทุกข์ ออกกำลังกายก็เหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่าทุกข์ไม่ใช่มีแค่กายรวยแค่ไหนก็ยังไม่พ้นทุกข์นะ ต้องบริหารจิตให้เป็น หนึ่งเรื่องอารมณ์ สองเรื่องความคิด สามความรู้สึก แล้วก็เรื่องจิตใจ ถ้าเราสติคอยกำหนดรู้เท่ารู้ทันขณะอารมณ์ ที่ปรุงแต่งอยู่ปัจจุบัน แล้วเรามีปกติอยู่ได้นั่นแหละเขาเรียกเป็นผู้ปฏิบัติธรรมโดยแท้
อ๋อ
ก็ขอเจริญพรนะ พุทโธไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ
จนกว่าหมดลมหายใจไป เพราะว่าเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพุทโธ พุทธังสรณังคัจฉามิขอระลึกถึงพระเจ้าเป็นที่พึ่งธัมมังสรณังคัจฉามิขอระลึกถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง
ค่ะ
สังฆังสรณังคัจฉามิขอระลึกถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง รู้ว่าทรมานอยู่ตอนนี้แต่ว่า อย่าไปยึดกับร่างกายมากเกิน ให้อยู่กับจิต ที่อยู่กับพุทโธให้เยอะขึ้นแล้วอาการเหล่านี้มันจะเบาลงโดยสภาพจิตใจ นะ
เปิดวิทยุฟังธรรมะ
เดี๋ยวฟังธรรมะไปเรื่อยๆตกลงวันนี้สมปรารถนาแล้วนะเจอหลวงพ่อแล้ว
ค่ะ
แล้วเวลาไปต้องคิดถึงหลวงพ่อต้องเปิดธรรมะฟังนะ
ตายก็ไม่เสียดายชีวิตแล้ว
ไม่เสียดายแล้ว
เจอหลวงพ่อแล้ว
สมประสงค์แล้วนะ
ฝันไว้จังเลย ว่าจะได้เจอ
นี่ดูเหนื่อย
พี่จะต้องฟอกไตใช่ไหมคะ
ๆยัง
ฮะ
นี่เป็นเกล็ดๆด้วยนะท้องตึงมาแล้ว
มันแตกหลวงพ่อหรือแรกมันไม่แตกอย่างนี้หรอกมันบวมมันเลยแตกเลย
มันบวมเพราะอะไรพี่
บวมมาก
บวมน้ำหรือบวมอะไรหรือมัน
มันไม่รู้มันทุกอย่างอ่ะ หนูเป็นโรคไตด้วยไง ทั้งไตทั้งตับทั้งปอดทั้งอะไรหมด
อ๋อ ตับก็เป็นได้
เป็น
ไตก็เป็นได้มันอืดไง มันอืดเขาเรียกมันอืด อืด ก็
กินยาเป็นถุงเลยนะ
ว่ากันเป็นตามเหตุเนาะ แต่อย่าไปยึดเพราะกายนี้มันเป็นทุกข์แล้ว
อ่า
มีแต่ว่ารักษาไปตามเท่าที่รักษาได้และอีกหน่อย
อ่า
กายนี้ก็ต้องทิ้งไป แต่โยมต้องรักษาจิตให้ดีนะเพราะกายนี้ไม่ใช่ของเราแต่ว่าจิตเนี่ยที่ท่องเที่ยวอยู่ก็ดูแลเขาให้ดีนะหัดพุทโธไป
อ่า ยังไม่อยากไปตอนนี้นะห่วงหลาน
ก็เจริญกุศลไปก่อนนะฟังธรรมพุทโธไปดูจิตไปนะ อ่ะไปสมควร
ข้าว
เอาข้าวมามีกี่ลูกสิบเท่าไหร่ เอามาหมดเลย10 กว่าลูกเอามา จะได้หุงกินกันข้าวหอมมะลินะ
ถ้าอะไรก็กินตรงนั้นแต่ไม่มีกินก็
อ๋อนี่ก็ซื้อทีละเป็นถุงเลยเนี่ย
ข้าวตากยังเอามาหุงกินไหม
เหรอ เนี่ยแต่มา ก็รู้แต่ว่าเขาซื้อเป็นถุง5 กิโลนะเนี่ย
ถุงละ35 บาท
35 บาทเหรอ
จ้ะ
กิโลนึงมั้ง
โลหนึ่ง
โล
โลนึงเหรอคะ
น่าจะโลละ
โลหนึ่ง
35เหรอ
จ้ะ
นี่เขาเรียกข้าวหอมมันข้าวอะไร
อันนี้ไม่หอมมั้ง
อ๋อ
ซื้อหอมนิดหน่อย
แล้วกินกี่วันถุงนี้
2 วัน
2 วันหมดแล้วไปซื้อ
สลัดกินด้วย
หมดแล้วก็ไปซื้อมาอีกถุงหนึ่ง
จ้ะ แต่ตัวหนูว่ากินนิดนึง
หลวงพี่เจ็บไหมเนื้อแต่มันตึงที่หนูจับแข็งปึ๊กเลยเจ็บไหมคะ
มันบวมไง
เจ็บขาข้างนี้เจ็บ
เจ็บเนี่ย
บวม
มาก
ขาตึงเลย
เนื้อตึงหมดเลยมันเบ่งไง
เนี่ย มันกดแล้วไม่เข้าเลยคุณแข็งเลย
น่าจะน้ำลม
พี่ต้องไปหาหมอไหมคะเนี่ย ไปหาที่ว่า
ไม่รู้จะหาหมอโรคไหนแล้วไง
ยังไม่รู้เลย
เบาหวานโรคไตโรคสารพัดโรคไง
กดเนี่ย
หมอเขาก็จะเอายาทาก้นมาให้ก่อนน่ะ
อันนี้
นั่งเวลาเจ็บ
นั่งทับ กระดูกทับเป็นแผลแล้วที่ก้น
พี่ต้องเก้าอี้ไปซื้อเก้าอี้นั่นเลยเนาะลอง ไปซื้อเก้าอี้
ซื้อเก้าอี้ถ่ายไง
ที่มีลูกดู
เดี๋ยวเพิ่มอีกสักหมื่นไปให้ก็ไปซื้อเก้าอี้ไป
สภาพ เดี๋ยวพี่ไปซื้อเก้าอี้นั่งกันนะลอง
ถ้ามีเก้าอี้ยังไงก็ดี
เดี๋ยวโยมอาตมาให้อีกหมื่นต่างหากโยมไปดูเก้าอี้แบบไหนนะ
จ้ะ
อาตมาก็ไม่เข้าใจว่าเก้าอี้นั่งยองถ่ายใช่ไหม
อ๋อ
เจ้าคุณ
มันมีเห็นมันมี
ใช่ไหม
น้องสาว
เนี่ย
เจ็บ
ฮะ
มีเก้าอี้
เจ็บก้น
ไม่เป็นไรก็ให้โยมไปซื้อเหลือก็ให้โยมเก็บไว้ใช้ ก็ให้ตกลงให้ไป50,000 บาท
เดี๋ยวเพิ่มตังค์ให้10,000
เหลืออีกนานแล้วกว่าจะได้เงินเดือน อดตายแล้วมั้ง
นี่ก็นี่ยังใฝ่ฝันแค
ดีนะหลว่งตายังมาเยี่ยมมั้ง
600นะ แค่600นะก็รออีก2 ปีดูดิ ชีวิตคนเราเงินร้อยมันมีค่าสำหรับคนไม่มีจริง
พี่จะฆ่าสัตว์ไหมอ่ะ
เนี่ยก็ซื้อกินอย่างเงี้ยเนี่ย
เอาพระพาดมานี่แหละเอามามอบ เอาโยมไปซื้อเก้าอี้นะนี่ให้10,000แต่คงไม่ถึงหรอกอาจจะหลัก 2-3 พันนะ
พี่ไปซื้อเก้าอี้มาจะได้ไม่เจ็บก้น
เก้าอี้แบบอย่างหนานะเวลานั่งเพราะตัวโยมหนัก เดี๋ยวบางๆนั่งพังไปอีก
เออ
โยมไปนั่งทับเก้าอี้แล้วเก้าอี้พังแล้วเสร็จเลย
ตัวหนักธรรมดาหนักแค่53เอง หมอไปชั่งดูจะ70อยู่แล้วอะ
นี่58ยัง59เอง เป็นน้องตมาหลายปีนะ อ้าวไปสมควร
อ่า
สาธุ
หลวงตาว่างหลวงตาก็แวะมาดูก็แล้วกัน
<laughs> หลวงตาตะบักจะไปแล้วไปเลย
เออ
สมควร
นี่นะได้บุญมีบุญวาสนาได้เจอหลวงตานี่นะ นึกว่าจะหมดบุญไปแล้ว ยังมีอยู่
สาธุ
ยังอยู่ได้อยู่เนาะ
ไป
ยังมีบุญอยู่ยังเจอตาได้อยู่
เขายังให้พุทโธอยู่ยังให้ภาวนาต่อไปสาธุ
<laughs> ยังมีหลวงตามาให้เห็นหน้าจริง